วิทยาศาสตร์ ป สาม หน่วยที่สาม แรงและพลังงานกับชีวิต บทที่หนึ่ง แรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้า แนวคิดสำคัญ พลังงานไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นได้จากการถูกวัตถุบางชนิด ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าซึ่งมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก แต่ไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนเป็นพลังงานที่ผลิตจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ พลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานอื่นได้ ไฟฟ้าส่วนใหญ่ผลิตมาจากแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง จึงต้องใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด บางครั้งวัตถุบางชนิดมีแรงกระทำต่อวัตถุอื่นโดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้น ก็สามารถทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ เช่น การที่ลูกโป่งสามารถดึงดูดผมของเราได้ เหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากแรงไฟฟ้าซึ่งเกิดจากพลังงานไฟฟ้ารูปแบบหนึ่ง พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีมวล ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ แต่สามารถทำงานได้ พลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้ ในชีวิตประจำวัน เราใช้พลังงานต่างๆมากมาย เช่น ใช้แก๊สหุงต้มเพื่อทำให้เกิดพลังงานความร้อนสำหรับประกอบอาหาร เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เพื่อให้เกิดพลังงานกลที่ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ ทั้งแก๊สหุงต้มและน้ำมันเชื้อเพลิงล้วนมาจากแหล่งพลังงานธรรมชาติทั้งสิ้น แหล่งพลังงานส่วนใหญ่มาจากแหล่งพลังงานสิ้นเปลืองซึ่งใช้แล้วหมดไป จึงต้องใช้อย่างประหยัดและต้องหาแหล่งพลังงานหมุนเวียนมาเป็นแหล่งพลังงานทดแทน เรื่องที่หนึ่ง แรงไฟฟ้า จำได้ไหมว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ โดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับสารแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กจึงจัดเป็นแรงไม่สัมผัส อยากรู้ไหมว่ามีแรงอื่นๆอีกหรือไม่ที่เป็นแรงไม่สัมผัส ในวันที่อากาศแห้ง เมื่อหวีผม เส้นผมจะถูกดึงดูดติดขึ้นไปกับหวี ทำให้หวีผมไม่เรียบ หรือในบางครั้งเสื้อผ้าบางชนิดที่เราสวมใส่ก็จะแนบติดกับตัวเรา เคยสงสัยไหมว่า ทั้งๆที่หวีและเสื้อผ้าไม่ได้ทำจากแม่เหล็ก ส่วนเส้นผมและร่างกายของเราก็ไม่ได้เป็นสารแม่เหล็ก แต่ทำไมจึงเกิดแรงดึงดูดระหว่างกันได้ ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากผลของแรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสอีกชนิดหนึ่งนั่นเอง เรื่องที่สอง พลังงานไฟฟ้า ในคืนที่ไฟฟ้าดับ เราจะอยู่ในความมืดมิด มองไม่เห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่มีภาพและเสียงจากโทรทัศน์ หรือแสงจากหลอดไฟฟ้า แม้จะมีแสงจากเทียนไขช่วยให้ความสว่าง แต่แสงจากเทียนไขก็ยังไม่สว่างเท่าแสงจากหลอดไฟฟ้า เคยคิดหรือไม่ว่าไฟฟ้ามีความสำคัญและจำเป็นสำหรับเรามากมายเพียงใด เราใช้ไฟฟ้าทำอะไรบ้าง และไฟฟ้าผลิตมาจากไหน ทุกวันนี้ขณะที่เรามีไฟฟ้าใช้กันอยู่ เคยรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยได้ลงทุนมหาศาลเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เองในประเทศ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากรอยู่ดี ทำให้เราต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเราใช้ไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือย จนวันหนึ่งเราไม่มีไฟฟ้าใช้ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร และถ้าเราอยากมีไฟฟ้าใช้นานๆ เราจะทำอย่างไร ใบความรู้เรื่องการผลิตไฟฟ้า ถ่านไฟฉายเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าอย่างหนึ่ง แต่พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนโดยทั่วไปได้มาจากไฟฟ้า ซึ่งผลิตมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าไดนาโม ซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือแม่เหล็กและขดลวดทองแดง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้โดยการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็ก หรือหมุนแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดง ในการผลิตไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านนั้น ต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่มาก ซึ่งต้องอาศัยพลังงานจากแหล่งพลังงานต่างๆ ในการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็ก เช่น ใช้พลังงานจากลม พลังงานจากน้ำ ในการหมุนให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานโดยตรง และใช้พลังงานจากน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งเป็นพลังงานเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ในการต้มน้ำ เพื่อให้ได้ไอน้ำไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ใบความรู้ เรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย การผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันได้มีการใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานต่างๆมากมาย เช่น ถ่านหิน แก๊สธรรมชาติ น้ำมันเตา น้ำมันดีเซล แสงอาทิตย์ ลม น้ำ ชีวมวล แก๊สชีวภาพ ซึ่งแหล่งพลังงานบางแหล่งเป็นแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง คือ แหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป บางแหล่งเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมด การผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้เชื้อเพลิง จากข้อมูลการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่ามีการใช้เชื้อเพลิงจากแก๊สธรรมชาติร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหก ของการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด รองลงมาเป็นถ่านหินลิกไนต์ ร้อยละ สิบเก้าจุดแปด พลังงานหมุนเวียนและพลังงานอื่นๆ ร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง น้ำมันเตาและน้ำมันดีเซลอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากข้อมูลการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย แหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่เป็นแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง จึงต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและหาแหล่งพลังงานหมุนเวียนมาใช้ทดแทน ปัจจุบันประเทศไทยมุ่งเน้นการพัฒนาด้านพลังงานอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานไฟฟ้า โดยมีการจัดหาแหล่งพลังงานทดแทนในการผลิตไฟฟ้า และมีการจัดการเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ฉันเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้า เมื่อนำวัตถุบางชนิดที่ผ่านการถูเข้าใกล้วัตถุอื่นที่ไม่ได้ผ่านการถู จะเกิดการดึงดูดกันได้ เมื่อนำวัตถุชนิดเดียวกันที่ผ่านการถูทั้งสองชิ้นเข้าใกล้กัน จะเกิดการผลักกัน และเมื่อนำวัตถุต่างชนิดกันที่ผ่านการถูทั้งสองชิ้นเข้าใกล้กัน อาจเกิดการดึงดูดหรือการผลักกันได้ ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุ แรงที่เกิดขึ้นจากการถูวัตถุเป็นแรงไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ทำให้สิ่งของและเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ โดยพลังงานไฟฟ้าจะเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้ เช่น พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง และพลังงานกล โดยพลังงานกลเป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ไฟฟ้าในบ้านผลิตมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งเกิดจากการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็ก ในการหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะต้องใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานต่างๆ ซึ่งแหล่งพลังงานบางอย่างเป็นแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง ซึ่งใช้แล้วหมดไป เช่น ถ่านหิน แก๊สธรรมชาติ แหล่งพลังงานบางอย่างเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ซึ่งมีใช้ไม่จำกัด เช่น ลม น้ำ การผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยส่วนใหญ่ผลิตจากแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง และมีค่าใช้จ่ายในการผลิตไฟฟ้านับหมื่นล้านบาทต่อเดือน ดังนั้นเราต้องรู้จักใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและคุ้มค่าให้มากที่สุด พร้อมทั้งนำแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น น้ำ ลม แสงอาทิตย์ มาเป็นแหล่งพลังงานทดแทน นอกจากนี้ในการใช้ไฟฟ้าต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะแม้ว่าไฟฟ้าจะมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเรา แต่ถ้าใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ก็อาจทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตได้ จบแล้วค่ะ